โดนแซวแล้วหนึ่ง อืม ทำเป็นหูไม่ได้ยิน ใหญ่ไง <laughs> เออ นั่นแหละ คือโดนพี่ๆแซว เรื่องรองเท้า ก็ดีดเนี่ย ใส่รองเท้าแล้วดีด เดินตลอดจ้า ยกแข้งยกขา อืม นางน่ารักคนโก้ นางเอาอยู่ไงทุกคน แต่ก็ไม่ชินกับชุดขาว <laughs> นี่แหละ รวมๆน้องน้องน่ารักมาก น้องเก่ง แต่ก็ขิงรองเท้าหน่อยๆ พี่ เอฟ ซี ก็แซวเรื่องรองทงรองเท้า ทำเป็นไม่ได้ยิน ใส่รองเท้าสวยหูก็จะตึงอะไรอย่างเงี้ย อืม ช่วงนี้เป็นคนหูตึง เออ ช่วงนี้จะหูตึงหน่อย ไม่ค่อยได้ยินอะไร อืม โดนแซวก็แบบไม่ค่อยได้ยิน พลังแห่งรองเท้า ทำให้คนหูตึงมันก็เป็นอย่างเงี้ย เออ รองเท้าอะ ใส่รองเท้าเนี่ยมันไม่ดีนะ ใส่แล้วมันทำให้คนหูตึง หรือหูไม่ค่อยได้ยินอะไรทั้งสิ้น เนาะ เออ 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 บ่อยจริงๆเลยนะบุ๋มเนี่ย
ภาคใต้มันร้ายขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวลิสแบนไปส่งได้ไหมจ๊ะภาคใต้มันร้ายขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้ลิสแบนไปส่งได้ไหม ไอ้เมื่อยเลยวะ ยังไม่เล่นไปถึงไหนเลยเหนื่อย แปรงที่ทามาออกหมดแล้ว อะไรจ๊ะ ร้อนไหม โอ้ยพี่บ่าวพี่บ่าวไม่ร้อนพี่บ่าวเย็น พี่บ่าวเย็นอากาศดี ร้านนี้แอร์เย็น แต่มันเป็นเพราะพี่บ่าวเองเต้นเยอะเกินไป อะไรนะจ๊ะเอ้ากูเป็นคนใต้หรือเป็นคนเป็นแขกบางกลาเทศมาเนี่ย อะไรนะจ๊ะ ภาษาใต้นี่รักเธอแปลว่าอะไรพูดว่าไง ภาษาใต้รักเธอ ฮะ รักเธอ เฮ้ยทำไมกูพูดเหมือนทำไมผมพูดเหมือนไอ้ไอ้อีสานจังวะเอาใหม่ชื่ออะไรนะ รักจังฮู้ รักจังฮู้ เขาบอกว่าคนเขาบอกว่าคนของใหญ่เวลาพูดเราจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าหูตึง ฮะ โอ้ยไม่รู้พูดอะไรไม่ได้ยินเลย <laughs> โทษทีนะใหญ่นะ อะไรนะครับอะ กางเกงสวย ทุกคนครับ มาจากจังหวัดไหนกันบ้าง ชุมพร มาเลเซีย เอ้าแม่งเปได้บัตรเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย มาเลเซียโอ้โอ้ very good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  yes okay I am um sleeping sleeping uh twenty yeah what สายเอว Oh no no mom my mom my mom เอ่อ ปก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 เลย my mom my mom my mom I um ขีดข้ามหัวออกบึกอังกฤษคักจ้ะ ใครที่เก่งอังกฤษสอนอังกฤษให้นุ๊กธนดลด้วยนะคะเก่งไม่ไม่ไม่เก่งเลยแต่ว่าเห็นไม่เก่งแต่ไม่เจียมตัวนะเห็นฝรั่งไม่เดินก็ไปหาเขาตลอดเลย เออแล้ววันนี้มาเจอฝรั่งด้วยอยู่สนามบิน ดีนะมีพี่พี เอฟ ซี ไป ไม่งั้นคงอ๋ออ๋อ เออ อ้าวเงียบจัง ชุมพร สุราษฎร์ชุมพร พัทลุงโอ้ยพัทลุงพัทลุงสุราษฎร์ชุมพรพัทลุง กระบี่ หาดใหญ่ เมืองพล อ้าว เมืองพลแถวบางยะลาโอ้ยอันนี้สายใต้มารวบรวมกันในวันนี้ สตูลด้วยอ้าวแม่เป็นคนจังหวัดไหนถึงขึ้นสองจังหวัดแล้ว อ๋อบอกให้เขา ก็วันนี้มันเปรียบเสมือน ปัตตานีอ่าวันนี้เปรียบเสมือน พวกเรามา meeting ยังไงอย่างนั้นเลยเนาะ เป็นร้าน น่ารักน่ารัก นั่งอยู่ด้วยกันแต่ผมบอกขอบอกอย่างเดียวนะทุกคนในร้านนะรวมถึงพี่ๆเด็กเสิร์ฟด้วยอย่าตดนะพี่นะ ถ้าตดเนี่ยกูบอกเลยฮา สูตรเข้าเต็มปอด โอ้โห อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยใครจะไปตดเนาะ ใส่ชุดมาดีขนาดนี้ หอม โอ้ยสามารถปวดตดอีหลีเถอะเนาะ สิให้เราดมเป็นคนแรกนะ พี่นักดนตรีครับมีใครปวดตดไหม ฮะ